สวัสดีครับวันนี้ก็บ่าวหวาน จะพาพี่น้องมาต้มหอยเชอรี่เนาะครับ ต้มหอยเชอรี่เพื่อจะ ทำคลิปในมื้อต่อไปนะต้มไว้พี่น้องบ่ค่อยมีเวลามีตะไคร้เนาะบ่าวหวานเตรียมตะไคร้มาแล้ว น้ำเฮาเดือดเต็มที่แล้วเฮาค่อยเปิดกล่องนะครับเพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะครับ น้ำเดือดปึ๊บนะเฮาก็ใส่ใบกะเพราลงไปแล้ว ใส่อัน ผักชีไข่หรือตะไคร้ลงไปเลยนะครับ ตามด้วยนี่ครับเกลือ ตามด้วยเกลือ ครับ ใส่ไปเลยได้หลายบ่ต้องยามเข้มผมบ่าวหวานใส่ไป3ช้อน3ช้อนชาเกลือ น้ำบ่ต้องไปใส่หลายพี่น้อง น้ำบ่ต้องไปใส่หลายเพราะว่าเดี๋ยวหอยมันมีน้ำอยู่แล้ว น้ำมีหอยน้ำมันหอยมีน้ำอยู่แล้วนะครับน้ำเดือดเต็มที่แล้วพี่น้อง ใส่เข้าไปเลย หอยที่ห่อ ครับหอยเชอรี่ซื้อมาจากตลาดปานั่นครับพี่น้อง โลละ20 บาทเพิ่นเอามาขายเนาะมีหอยมีปลาไหลนะครับแต่ว่าบ่าวหวานบ่ได้ปลาไหลมาเอาหอยมาครับมีแต่ลูกใหญ่ๆพี่น้องเบิ่งว่าบ่าวหวานจะเฮ็ดเป็นเมนูหยังนะครับ ทำความสะอาดเรียบร้อยพี่น้อง ถ้ามีใบสมปอยหรือว่าใบมะขามอ่อนนะครับใบสมพอดีพี่น้องเอามาใส่เลย เวลาเขาต้มหอยเนาะ แต่นี่บ่าวหวานบ่มีสมพี่น้อง บ่าวหวานมีบักนาวขั่นอยู่ บ่าวหวานมีบักนาวขั่นบ่าวหวานสิใส่บักนาวขั่นลงไป ใส่ไปเลยครับ บ่ต้องไป ย่านว่ามันสิเปรี้ยวมันสิหยังเพราะว่าเฮาต้มให้มันดับกลิ่นดับคาวซื่อนะ ใส่ดับกลิ่นดับคาวสุดท้ายเฮาก็ มาแกะมาปอกเปลือกคือเก่านะครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามารออีกจักประมาณสัก20 นาทีหรือ30 นาทีเนี่ยแหละเดี๋ยวบ่าวหวานจะมาเปิดให้เบิ่งอีกเทื่อนึงแล้วก็ จะมาชิม เป็น คลิปสั้นๆให้พี่น้องได้เบิ่งสักคลิปหนึ่งก่อนเนาะมื้ออื่นก็เดี๋ยวบ่าวหวานจะเอามาเฮ็ดเป็นเมนูหยังค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ ทีนี้ก็รอชมตอนมันสุกเนาะพี่น้องเนาะ